สวัสดีครับผมใหม่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าชัวร์สมิธบางเมืองสมุทรปราการเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำรถที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นเจ้าตัวRevo Smart Cab 2.4 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับปี 2020 นะครับไมล์เพียง 37,400 เท่านั้นเองนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 494,000 นะครับผ่อนสบายๆนะครับได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะครับค่างวดตกอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของเจ้าตัว Revo ตัวนี้เลยนะครับผมด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับเป็นฮาโลเจนนะครับผมกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีนะครับทำให้เครื่องยนต์นะครับสมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับผมส่วนทางด้านข้างนะครับก็ จะมากับ ล้อแม็กนะครับ6ก้านนะครับสีดำนะครับ สภาพสวยมากครับผม นะฮะ ส่วนกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกโครเมียมนะครับพับเก็บไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านในกันนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็น เบาะผ้านะครับผม หน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผมเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม6 สปีดนะครับพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมในส่วนทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นในส่วนของควบคุม ในส่วนของ Entertainment นะครับผมนะฮะ แล้วก็มีโหมดนะฮะโหมดการขับขี่นะครับมี Eco Mode ให้นะครับผม Power Mode ให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนทางด้านท้ายกันนะครับผมก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับผมนะฮะไฟท้ายดีไซน์สวยนะครับผมกันชนท้ายโครเมียมนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเชิญมาทดลองขับได้ที่เรานะครับโตโยต้าชัวร์ซัมมิตบางเมืองสมุทรปราการนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ